สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ แอล ซี ดี สองบรรทัดนะครับ Address ก็จะมี สอง แถวครับผม จาก แอล ซี ดี หนึ่งบรรทัดนะครับแถว Address ก็จะเป็น แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม จนถึง แปด เอฟ นะครับ พอเป็น สอง บรรทัด แถว Address ของบรรทัดที่ หนึ่ง ก็จะเหมือนเดิมนะครับ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า จนถึง แปด เอฟ ครับ ส่วนบรรทัดที่ สอง ก็จะเพิ่มเป็น จะมี C เข้ามาผม ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ไล่ไปเรื่อยจนถึง ซี เอฟ ครับผมก็จะเพิ่มบรรทัดที่ สอง เข้ามานะครับผมคำสั่งการเขียนก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะปรับเปลี่ยนการเขียนที่ตำแหน่ง B ครับที่เรียก address จากที่เป็น แปดสิบ H เราก็จะใส่เป็น move B ด้วย ศูนย์ ซี ศูนย์ move B ด้วย ศูนย์ ซี หนึ่ง move B ด้วย ศูนย์ ซี สอง เป็นต้นครับผมครับผม ส่วน sub โปรแกรมการลบหน้าจอ สอง บรรทัด ท่านก็สามารถดัดแปลงเองได้ครับผม หรือไป copy ใน อี พี ที่กำลังจะลงครับผม วันนี้จะมาสอนตอนการใช้งานเขียน แอล ซี ดี สอง บรรทัดนะครับ ว่าทำยังไง ก็เราจะใช้ base file จาก อี พี หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์หกศูนย์ครับผม ครั้งล่าสุดที่ทำไว้เราจะมาจบที่สกอร์แล้วก็ตามด้วยเลขนะครับ ปรับค่าได้ด้วยสวิตช์จากนั้นเราจะทำเป็น แอล ซี ดี สอง บรรทัด การ อี คิว ยู ต่างๆอะไรก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะมาแก้ตรงนี้ จากที่เป็น clear แอล ซี ดี หนึ่งลายแล้วก็จะเป็น clear แอล ซี ดี สองลายครับผม ก็ไปหา copy เอาได้ครับ ที่ อี พี เก้าพัน Series ที่กำลังจะลงนี้ ไล่ดูครับ เป็น clear แอล ซี ดี สองลาย จากนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะแทนที่คำสั่งไปนะครับ ให้เขียนเป็นครับ ให้เขียนเป็นบรรทัดที่หนึ่งขึ้นว่าลายหนึ่งแล้วก็บรรทัดที่สองเขียนว่าลายสองนะครับคำสั่งก็ไม่มีอะไรครับผม บรรทัดแรกก็เขียนไปนะครับ ที่ แปดสิบ H แล้วก็เขียนไป L แปดสิบเอ็ด เขียนด้วย I แปดสิบสอง เขียนด้วย N แปดสิบสาม เขียนด้วย E แล้วแปดสิบสี่ เขียนด้วยหนึ่งครับผม อันนี้จบบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ลายหนึ่งก็แสดงลายหนึ่ง ส่วนบรรทัดที่สอง บรรทัดที่สองครับ address ก็จะเริ่มต้นที่ ซี ศูนย์ นะครับ ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ยันถึง ซี เอฟ ครับผม ผมก็จะใส่ไปเหมือนกันโดย Data เราก็จะเขียนบรรทัดที่สองเป็น L สี่สิบเก้า ASCII นี่ I สี่ E ASCII นี่ N สี่สิบห้า ASCII ตัว E แล้วก็สามสิบสอง ASCII เลขสองครับผม แล้วก็ก็มาจบอยู่ที่ loop เจ ร้อยครับ delay เดี๋ยวไปดูผลกันครับผม delay เดี๋ยวไปดูผลกันครับผม เราก็ต้องไป add sub โปรแกรมนะครับ clear แอล ซี ดี สอง แอล เข้าไปในโปรแกรมด้วยครับผม อ่าผมก็ได้ add มาเรียบร้อยแล้วครับ clear L C D สอง L ก็คือ ส่ง space bar ยี่สิบ H ครับผม เขียนตั้งแต่ แปดสิบ H ถึง แปด เอฟ H ครับผม ถึง แปด เอฟ H จากนั้นก็เขียน ยี่สิบ ASCII คือ space bar ไปที่ ซี ศูนย์ ถึง ซี เอฟ ครับผม ก็เหมือนกับการเคลียร์บรรทัดของที่หนึ่งนะครับ ของเคลียร์ L C D หนึ่ง L นี่ครับผม เคลียร์ L C D หนึ่ง L ก็จะเขียนตั้งแต่ แปดสิบ H ถึง แปด เอฟ H ครับผม ท่านสามารถเหลือไว้แค่เคลียร์ L C D สอง L ก็ได้ครับ แล้วเคลียร์ L C D หนึ่ง L นี่ลบทิ้งไปจะได้ประหยัดพื้นที่โปรแกรมครับผม
ครับ <coughs> มาดูผลลัพธ์ครับ นี่ครับผม นี่ครับผม ก็ไม่ยากครับผม
นะครับสี่เหลี่ยมก็จะเลือกบรรทัดครับผมนี่เลือกเป็นวันครับผม อันนี้เลือกตั้ง alarm ครับ อันนี้ตั้งเวลาเดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็น สิบนาฬิกานะครับ หนึ่ง ศูนย์ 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 สี่ ห้า สิบนาฬิกาสี่สิบห้าวินาทีครับ จากนั้นกดตัว D เพื่อตั้งครับผม เวลาก็จะเริ่มเดิน นี่ผมจะตั้งวันที่ ผมก็จะเลือกไปที่บรรทัดวันที่นะครับ ผมจะตั้งวันที่สิบห้าเดือนสิบปีสองสามผมกดตัว D ส่งเก้าไปเรียบร้อยครับผม